ก้อยตัวเดียวเดียวครับผม ขมอำลำลูกโดด หวานเจี๊ยบครับผม พร้อมเสิร์ฟไป ครับผม จะมาเฮ็ดก้อยตัวเดียวเดียวขมๆ มาเอาครับ นี่ ตัวเดียวเดียวขมๆ เฮาจะเฮ็ดเป็นก้อยนะครับผม ขมๆ ได้กะแซ่บคือเก่าแล้วครับผม เดี๋ยวจะเฮ็ดเมนูเด็ดให้ดูครับผม นี่ เอามาใกล้ๆ นะครับ นี่ครับผม ตอนเอาตอนพอดีคำนะครับเนาะ นี่ เอาตอนพอดีคำครับผม ตอนพอดีคำครับผม ซอยซอยซอยไป จะเอาหัวหรือเอาปลาย เอาปลายดีกว่าครับผม นี่ ยังเลือกปลายมันอีก เฮ็ดแบบใดก็สิแซ่บนะครับผม นุ่มดีครับผม เปื่อย นี่ ของแท้ ของแท้ครับผม ตัวเดียวเดียว ไป ลงหม้อครับผม เบิ่งบรรยากาศในร้านเป็นลักษณะใดเนาะครับผม โอ้ นี่แหละ ยามมื้อเช้า ช่วงเช้าๆ ช่วงประมาณก่อน 4 โมงครับผม ก่อน 4 โมง บรรยากาศก็ประมาณนี้ แจ่มใสดีครับผม สำหรับวันหยังมื้อนี้ วันพฤหัสนะครับผม นี่ สุดยอด ของแท้ครับผม บรรยากาศ ไม่มีอะไรมาก มาปรุงต่อเลยครับผม นี่ มา เฮามาปรุงยาวนะครับ ใส่ลูกโดดไปพร้อมนะครับผม ใส่ลูกโดดลงไป เพิ่มความรสชาติจี๊ดจ๊าดแน่นะครับ เอาแบบขมนะครับผมมื้อนี้ ไปครับผม ชูรสครับผม บักพริก ข้าวคั่ว ปลาจองครับผม ต่อด้วยดีจักจองเคิ่ง ขี้เพี้ยสองจอง ต่อด้วยใบมะกรูดครับผม หอมแขครับผม หอมรวมลงไป เนี่ย มันก็สิสุดเท่านั้นแล้วนี่เนาะครับเนาะ แห้ง มันได้นะครับ ตัวผมไปเอาน้ำอีกหน่อยหนึ่ง น้ำต้มกันนะเว้ย น้ำต้มใส่นิดหน่อย มาลงครับผม ลงจาน ลงจาน หน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับ ก้อยตัวเดียวเดียวนะครับผม คันใส่เลือดคือขี้ โอ้โห ว่านให้ก็วุ้นร้อยเลือดแล้วเนาะ นี่ มันก็สุดเท่านั้นแล้ว กับแกล้มก็ดี กับข้าวก็สุดยอดนะครับผม นุ่มๆ นิ่มๆ นะครับ ก้อยตัวเดียวเดียวครับผม ขมอำลำลูกโดด หวานเจี๊ยบครับผม พร้อมเสิร์ฟ ไป